สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำปลานิลทอดกรอบกับน้ำจิ้มรสเด็ดกันนะคะ น้ำมันร้อนพอประมาณแล้ว เราเตรียมปลานิลสองตัวขนาดเท่าฝ่ามือจ้า เดี๋ยวเราจะทอดทีละตัวค่ะ นำเกลือป่นโรยในน้ำมันนะคะ พอประมาณ จากนั้นก็ค่อยๆ เอาปลาใส่ลงไปนะจ๊ะ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะ สังเกตดูว่าน้ำมันของเราร้อนมากๆ น้ำมันฟู่ขึ้นมาเลย ใช้ไฟอ่อนๆ ในการทอดนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีจ้า กลับไปกลับมาสองรอบก็จะเหลืองแบบนี้เลย พักไว้ก่อน มาทอดอีกตัวหนึ่ง ก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ นำเกลือป่นโรยๆๆ พอประมาณ ไม่ต้องเยอะค่ะ หนึ่งด้านใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง ก็อีกประมาณ 2-3 นาทีค่ะ เหลืองทั่วถึงกันเรียบร้อยแล้ว ก็ตักใส่จานเลยจ้า แล้วก็เอาพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มกัน สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหอมแดง ข้าวคั่ว ผงชูรส พริกป่น หอมผักชีเล็กน้อยจ้ะ มะนาว แล้วก็มีผักด้วยจ้า แตงกวากรอบ มาเริ่มกันเลย ใส่พริกป่นลงไปนะจ๊ะ เราใช้เป็นพริกใหญ่ป่นนะคะ ก็คือจะค่อนข้างใช้เยอะหน่อย ถ้าชอบเผ็ดมากๆ ก็ใส่เยอะๆ จ้า ผงชูรส ข้าวคั่ว ใส่ลงไปจ้า มะนาว เอาเม็ดออกด้วยนะคะ ใส่ลงไป หนึ่งซีกก็รู้สึกจะน้ำน้อยมาก เดี๋ยวเอาอีกซีกหนึ่ง จากนั้นใส่น้ำปลาลงไป เติมน้ำต้มสุกพอประมาณจ้า ไม่ต้องเยอะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อน แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย ให้รสชาติมันเข้ากันรวมกัน แล้วก็นัว ชิมรสชาติดู ชิมรสชาติก็จะออกรสไปทางเปรี้ยวเค็มตัดหวานนะคะ ใส่หอมแดง แล้วก็ใส่หอมผักชีลงไป คนคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นน้ำจิ้มรสเด็ด นี่เลย เตรียมไปกินข้าวกันเลยจ้า มีแตงกวากรอบด้วย